กันบ่อยๆในสถานที่แบบนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ สาเหตุที่เลิกกัน เหตุผลที่4คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับเขา24ชั่วโมง อาจจะไม่ได้ปีเป็นปีเป็นปีๆแบบนี้แต่หลังจากที่มาอยู่กับฝรั่งแล้ว มาอยู่ด้วยกันทุกวันเป็นปีๆพอมันสะสมสะสมเข้าอ่ะบางทีอ่ะด้วยเรื่องภาษาด้วยเรื่องวัฒนธรรมอะค่ะมันทำให้เราเปลี่ยน เรามาอยู่ปุ๊บโอเคเรามีเพื่อนเยอะขึ้นอะไร เยอะๆขึ้นนะคะทำให้ตัวเราก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เหตุผลที่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเราหรอกแต่ว่าเรามาอยู่เพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอยากมาอยู่เมืองนอกอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเป็นฝรั่งเราถึงอยากแต่งงานกับเขาแต่ลึกๆแล้วอ่ะบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเรามันก็เลยทำให้ ตอนมันก็เลยทำให้สักวันหนึ่งเวลาเราอยู่กับเขาอ่ะคนที่มันไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่ สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีเลิกลากัน แต่ว่าสาเหตุที่เลิกกันนอกจาก4อันนี้แล้วนะฉันยังนึกไม่ออกว่ามัน มีอะไรอีก ส่วนข้อที่4เนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละปัญหาของคน2คนใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุผลอีกแต่ว่านี่ยกตัวอย่างมาสี่เหตุผลหลักๆนะคะยกตัวอย่างมาให้ฟังนะคะ